بسم الله الرحمن الرحيم.
ประเด็นต่อมา ช่วยบอกคุณลักษณะของชาวสวรรค์หน่อยได้ไหม เมื่อความสุขของผู้ชายกับผู้หญิงเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยแล้วในสวรรค์มีความสุขอย่างไรตัวอย่างหนึ่งก็คือ ในสวรรค์จะ พวกเราจะไร้ขนไม่มีขน ไม่มีหนวด นะครับ แล้วก็อายุราวๆ30 ถึง 33มุสลิมะมุสลิมีนเท่ากันเลย อินนะอาลันญันนะแท้จริงชาวสวรรค์ยะกูลูนะฟีฮาชาวสวรรค์กินอาหาร วายะชรอบูนะดื่มเครื่องดื่ม วาลายะตฟูลูนะ และก็ไม่ถมน้ำลาย วาลายา บูลูนะและก็ไม่ปัสสาวะ ถมน้ำลายไม่อนุญาตให้ถมน้ำลายไม่มีการถมน้ำลายในสวรรค์ ชาวสวรรค์ไม่ว่ามุสลิมะหรือมุสลิมินบอกแล้วนะว่าเท่ากันแล้วนี่นะครับ จะไม่ปัสสาวะ ทุกวันนี้บางทีเราชราเราแก่เป็นโรคแหมปัสสาวะมันลำบากต้องใส่แพมเพิร์สในสวรรค์ไม่มีครับ ไม่มีปัสสาวะ ภาษาบ้านคือไม่ฉี่ ไม่ถมน้ำลาย ที่สำคัญวาลายาตะเกาวะตูนะและก็ไม่ อุจจาระนบีบอกชาวสวรรค์กินชาวสวรรค์ดื่ม ชาวสวรรค์ไม่ถมน้ำลาย นะครับแล้วก็ชาวสวรรค์ไม่ปัสสาวะชาวสวรรค์ไม่อุจจาระ วาลา ยัมตะขีตูนะ แล้วก็ไม่สั่งน้ำมูก ชาวสวรรค์ น้ำมูกก็ไม่สั่งน้ำลายก็ไม่ถมปัสสาวะอุจจาระก็ไม่ถ่ายทั้งสิ้น ก็รู้ฟามาบาลุตตออาม ซอฮาบะห์เลยถามนบีนบีจ๋า ไอ้แล้วที่เรากินไปนั้น มันจะไปปล่อยทางไหนอะ ซอฮาบะห์ถามฉลาดนะครับ ไอ้สิ่งที่เรากินเนี่ยมันต้องออกสิ บนโลกดุนยานี่เรากินแล้วมันก็ต้องออกแล้วกินไปกินไปไม่ออกมันอึดอัดตายแน่แล้วตกลงมันจะไประบายยังไง นี่ซอฮาบะห์ถามแทนเราเยี่ยมเลยนบีตอบ ยูชาอุน วาริชฮุน การัชฮินมิสกินบีบอกว่า จะเป็นเสียงเรอ เสียงที่เราเรอออกมาเนี่ยมันคือการระบายสิ่งที่เราได้กินได้ดื่ม แล้วก็ยังไงต่อครับแล้วก็เหงื่อที่มันออกมาเนี่ยหอมเท่ากับมิสหอมเหมือนกลิ่นชะมดเชียง เหงื่อที่เราออกมาเนี่ยหอมเหมือนกลิ่นชะมดเชียง ปัสสาวะอุจจาระจบเลยวัสลามไม่ต้องละไม่ต้องใช้แพมเพิร์สไม่ต้องไปสนใจ อยู่บนโลกดุนยานี้เจ็บออดออดแอดแอดปัสสาวะกระปิดกระปอยเด็กๆอามันอิบาดะอามันซอแล้ววันกิยามะห์นู้นอยู่ในสวรรค์ ไม่มีปัสสาวะไม่มีอุจจาระ เหงื่อที่ไหลออกมาเป็นเหมือนกลิ่นชะมดเชียง ยุลฮามูนันตัสบีฮะวันตะฮมีดะกะมายุลฮามูนันนะฟัส แล้วชาวสวรรค์ทั้งมุสลิมะทั้งมุสลิมีนทำอะไร ง่วนอยู่กับอะไรวุ่นอยู่กับอะไร มุสลิมะที่อยู่ในสวรรค์ยุ่งอยู่กับอะไรมุสลิมีนอยู่ในสวรรค์ง่วนอยู่กับอะไร คำตอบคืออัสตัดบีฮะ กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ วะตะฮมีดอัลฮัมดุลิลลาห์ กล่าวอย่างนี้เสมือนอะไรครับ ยุลฮามูนันนะฟัสเหมือนกับเราหายใจ แสดงว่าเป็นวิถีของเราในสวรรค์ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ซุบฮานัลลอฮ์ ฉะนั้นมุสลิมะในสวรรค์จะมีเกียรติได้ท่องประโยคนี้อยู่ตลอดเวลา มุสลิมีนอยู่ในสวรรค์จะอยู่ในท่อง คำพูดแบบนี้อยู่ตลอดเวลา พี่น้องลองคิดดูนะครับว่า ชีวิตของเราบนโลกดุนยาอัลลอฮ์ใช้อะไร เราทำอัลลอฮ์ห้ามอะไรเราไม่ทำอัลลอฮ์ตอบแทนให้เรามีความบรมสุขในวันกิยามะห์นู้นมหาศาลมากนะครับ มหาศาลมาก